นำมาปรับใช้จริง ปรเมศเผยได้เทพมุ้ยช่วยติววิชาก่อนลงไปซัดสุดงาม ปรเมศย์ อาจวิไล ดาวยิงทัพช้างศึก เผยได้รับการติววิชาจากเทพมุ้ยธีรศิลป์ แดงดาที่จะลงไปทำประตูให้ทีม
ก่อน
พร้อมขอบคุณมาโน่เชื่อมั่นให้เจ้าตัวได้ลงสนาม
ที่
ความเคลื่อนไหวก่อนเกมในศึก เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง รอบชิงชนะเลิศนัดที่สอง ก่อนที่ทีมชาติไทยจะวัดแชมป์กับทีมชาติเวียดนาม โดยล่าสุด ปรเมศย์ อาจวิไล กองหน้าของทัพช้างศึกได้ออกมาเล่าย้อนถึงเกมนัดแรก หลังจากที่เจ้าตัวได้รับโอกาสลงสนาม พร้อมเผยถึงคำแนะนำของธีรศิลป์ แดงดา ดาวยิงรุ่นพี่ในทีม โดยเขาได้เผยว่า พี่มุ้ยบอกว่าพยายามเคลื่อนที่ให้เร็วกว่าเดิมหนึ่งจังหวะ เพราะถ้าเราช้าคู่ต่อสู้จะถึงตัวเราเร็วมาก เวียดนามไม่ยอมให้เราเล่นบอลง่ายๆ มันทำให้ผมรู้สึกผ่อนคลาย และกล้าเล่นมากขึ้น เพราะพี่มุ้ยเป็นนักฟุตบอลที่ผ่านประสบการณ์ในเกมระดับสูงมาเยอะ ผมจึงนำสิ่งที่พี่มุ้ยแนะนำไปใช้ในสนาม ส่วนประตูที่ผมยิงได้เป็นจังหวะของฟุตบอลครับ
มัน
คิดว่าจังหวะนั้นต้องล็อกหลบกล้องหลังแล้วยิง มันเป็นจังหวะของเสี้ยววินาทีนั้นจริงๆ มาโน่บอกผมว่าให้ลงไปเล่นให้เต็มที่ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด เขาเชื่อมั่นในตัวผมว่าจะสร้างประโยชน์ให้ทีม และยิงประตูได้ มันเป็นเกมที่กดดันมาก และนี่คือโอกาสของผมที่ได้รับมา และต้องทำให้ดีที่สุด กองหน้าทีมชาติไทยกล่าว สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทยเปิดบ้านสนามมอธรรมศาสตร์รังสิต
เตรียม
พบกับทีมชาติเวียดนาม ในศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง รอบชิงชนะเลิศนัดที่สอง ในวันจันทร์ที่ สิบหก มกราคมนี้ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที